ทำคลิปขายยอดดีขึ้น 10 เท่าแน่นอนนะครับ ถ้าใช้เคล็ดลับนี้นะครับ คือปกติเวลาเราเล่าถึงสินค้านะครับเราจะมีอยู่ 3 ระดับคือ1นะครับคุณสมบัตินะครับ2คุณประโยชน์ 3 คุณค่า แล้วมันจะมีอันลับๆอีก 2 อันที่เราต้องใส่ไปในคลิปเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนะครับ คือปกติเนี่ยเราจะพูดถึงคุณสมบัติซะเยอะ เช่นเราหยิบขาตั้งขึ้นมา คุณสมบัติคือทำจากพลาสติกทำจากเหล็กนะครับ สูง 2 เมตรนะครับ มีขาพับกางได้กี่เซนติเมตรอะไรพวกนี้คือคุณสมบัติของมันนะครับ เราจะเล่าแค่ผิวเผินแค่นี้ ซึ่งแบบนี้ขายยากนะครับ ลึกลงไปอีกนิดนึงเราจะเล่าถึงคุณประโยชน์นะครับ ว่าอันเนี้ยสามารถใช้คีบมือถือถ่ายแนวตั้งแนวนอนได้ พกพาสะดวกน้ำหนักเบานะครับ พวกนี้ก็ดีนะครับ ดีแล้วดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ คนจะรู้ว่าให้ซื้อไปนะมันมีประโยชน์อะไรบ้างเนาะ แต่ว่าขึ้นไประดับสูงสุดของพวกนี้ก็คือเรื่องของคุณค่านะครับ คนที่ซื้อขาตั้งกล้องมาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ต้องการรู้แค่ว่ามันยาวกี่เซนกี่เมตรนะครับ แนวตั้งแนวนอนได้หรือเปล่า แต่ว่าเขามีความต้องการลึกๆอะไรบางอย่างอยู่ เช่น เขาอยากเป็นครีเอเตอร์เขาอยากทำคลิปขายของ เขาอยากถ่ายอาหารสวยๆ เขาอยากพกพาไปถ่ายแฟนข้างนอกนะครับ นี่คือคุณค่าที่มันเหนือกว่าที่เราไม่ต้องพูดถึงตัวอุปกรณ์วัสดุมันเลยก็ได้นะครับ พูดถึงคุณค่าปลายทาง ผลลัพธ์ปลายทางที่คนเนี่ยอยากจะได้นะครับ อันนี้คือ 3 อย่าง และลับๆอีก 2 อย่างที่ผมจะบอกคุณก็คือ1นะครับเรื่องของอารมณ์นะครับ คือบางทีเนี่ยนะมันรู้อยู่แล้วอ่ะอย่างพวกขาตั้งกล้องหรือว่าอย่าง power bank เนี่ยมันมีอยู่ในโลกแล้วนะครับ เสื้อผ้าของใช้มันมีอยู่ในโลกเยอะแล้ว แต่บางทีมันเป็น emotion บางอย่างเช่น ว้าวโคตรถูกเลยหูสีใหม่โคตรน่ารักเลยเห็นไหมครับ พวกนี้มันเป็นอารมณ์อะไรบางอย่างนะครับใส่อารมณ์พวกนี้ลงไปนะครับ เรียกว่าคนซื้อเนี่ยจะตัดสินใจด้วยอารมณ์และซื้อง่ายขึ้นนะจะเปลี่ยนเลย และอันสุดท้ายคือเรื่องของ story นะครับหรือเรื่องเล่านะครับ บางทีเนี่ยเราขายของนะครับ 80% ของคลิปช่วงต้นไม่ต้องขายก็ได้นะเล่าเรื่องนะแต่ก่อนนะเป็นครีเอเตอร์นะหาเงินไม่ได้ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นหาเงินนั้นโน่นนี่ แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับเล่า step ให้ฟังปิดท้ายจบเลยว่าเนี่ยนะพอมาลองใช้ขาตั้งแล้วชีวิตสะดวกขึ้นเห็นไหมนะครับเล่า story 80% สุดท้ายมาเล่าถึงสินค้านิดหน่อยนะครับให้คนแบบตาม story แล้วรู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตแบบนี้บ้าง ก็เลยซื้อตามเห็นไหมเราก็จะขายของได้ง่ายขึ้นมากๆ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เป็นแค่ intro นะครับของจริงเรียนกันวันนี้ในคอร์สนะครับในกลุ่มและที่สำคัญเรียนฟรีด้วยอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ เปลี่ยนของที่ F ไว้เป็นรายได้หลักหมื่นต่อเดือนครับ